วันนี้พาทุกท่านมาชม ราคาอย่างเป็นทางการของตัว Mercedes-Benz GLE ในรหัส 300D รุ่นประกอบในประเทศไทย ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Facelift แล้วนะครับ ตัวรถจะมีรายละเอียดสเปคออปชั่นเป็นอย่างไร รวมถึงราคาตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมเล่าให้ฟังครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัว Mercedes-Benz GLE ในรหัส 300D AMG Dynamic นะครับเป็นรุ่น Facelift นะครับแล้วก็ประกอบในประเทศไทย CKD มีหนึ่งรุ่นย่อยเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับราคา 5,590,000 บาท โดยตัว Mercedes-Benz GLE 300D นะครับจะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล รหัส OM 654 นะครับเป็นดีเซล 4 สูบ 16 วาล์ว 2.0 ลิตร พ่วงกับตัวเทอร์โบชาร์จ และตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ISG ซึ่งจะทำให้พละกำลังลงสูงสุดในระบบนะครับอยู่ที่ 269 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัตินะครับ 9 จังหวะ 9G Tronic พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC นะครับ ตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็สามารถกระจายกำลังนะครับลงสู่ล้อด้านหน้า 50 ด้านหลัง 50 นะครับ ซึ่งสเปคแรงม้านะครับของตัวรุ่นนี้นะครับจะมากกว่าตัว GLE 300D รุ่นเดิมนะครับ โดยข้อดีนะครับของการใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ISG นะครับเข้าไปในระบบนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ Mercedes-Benz เคลมว่านะครับจะสามารถประหยัดเชื้อเพลิงนะครับเพิ่มขึ้น 6.5% ข้อต่อมานะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะเข้าไปช่วยนะครับในตอนสตาร์ทให้เครื่องยนต์เงียบนะครับแล้วก็มีความนุ่มนวลลดการสั่นสะเทือนนะครับขณะสตาร์ทนอกจากนั้นนะครับก็ยังมาช่วยในระบบปรับอากาศนะครับสามารถเปิดระบบเครื่องปรับอากาศนะครับก่อนจะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วย ส่วนของเรื่องสมรรถนะนะครับตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็เข้ามาช่วยเพิ่มพละกำลังนะครับ20 แรงม้า และก็แรงบิดนะครับ200 นิวตันเมตร ซึ่งตัวเลขสมรรถนะจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับได้ภายใน 6.9 วิ และความเร็วสูงสุดนะครับ top speed อยู่ที่ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูกันต่อในส่วนของตัว Spec Option กันบ้างนะครับ โดยความเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับของตัว GLE Facelift ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบ Star Pattern นะครับดีไซน์ใหม่ และก็จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟหน้านะครับดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันเป็นแบบ Multi Beam LED พร้อมกับตัวไฟสูงนะครับเป็นแบบ Ultra High Range นะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวล้อลอยนะครับลายใหม่ขนาด 21 นิ้วนะครับโดยจะเป็นลายเป็นแบบ 5 ก้านคู่นะครับเป็นแบบ AMG โดยยางคู่หน้านะครับจะใช้ขนาด 275 45 R21 ส่วนยางคู่หลังนะครับจะใช้ขนาด 315 40 R21 ส่วนของช่วงล่างนะครับก็ได้เป็นระบบกันสะเทือนนะครับเป็นแบบถุงลมนะครับ Airmatic นอกจากนั้นนะครับตัวระบบปิดประตูนะครับของคันนี้จะได้เป็นแบบ Power Closing Door นะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับภายนอกตัวรถนะครับก็ยังมีใส่มาให้ครบเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งนะครับ AMG รอบคัน มีการใส่นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับตัวฟังก์ชันนะครับ Hand Free Access มีใส่นะครับตัวหลังคากระจกนะครับ Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาให้ บันไดข้างนะครับติดตั้งเป็นบันไดสแตนเลสนะครับดีไซน์สปอร์ต นอกจากนั้นนะครับก็มีการติดตั้งนะครับไฟส่องสว่างใต้กระจกนะครับพร้อมกับการแสดงสัญลักษณ์นะครับตรา Mercedes-Benz ส่วนของอุปกรณ์ภายในนะครับที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับก็จะมีการเปลี่ยนระบบปฏิบัติการนะครับ MBUX 7 นะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัว Mercedes Me Connect นะครับแล้วก็มีการเพิ่มระบบฟอกอากาศนะครับ PM 2.5 มาให้ มีการเปลี่ยนนะครับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับที่จะดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มระบบนะครับแสดงภาพด้านหน้านะครับขณะใช้ระบบนำทางนะครับเป็นแบบ MBUX นะครับ AR ส่วนด้านระบบความปลอดภัยนะครับจะมีการติดตั้งนะครับตัวกล้องมองภาพรอบคัน360องศามาให้พร้อมกับการแสดงผลนะครับเป็นแบบ Transparent Bonnet นะครับสำหรับตัวการขับขี่แบบ Off Road มีระบบช่วยเหลือนะครับการขับขี่อัตโนมัตินะครับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็มีระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ Driving Assist มาให้ครบส่วนที่ตัดออกไปนะครับจะมีการตัดเบาะนั่งแถว3ออกไปนะครับก็จะเหลือเบาะนั่ง2แถวเท่านั้นนะครับก็คือ5ที่นั่ง ส่วนอุปกรณ์อื่นๆภายในนะครับยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอนะครับที่เป็นแบบ Digital Wide Screen นะครับเป็น Cockpit ขนาด 12.35 นิ้ว มีการใส่นะครับตัวเบาะนั่งนะครับคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมกับตัวระบบ Lumbar Support นะครับ4ทิศทาง มีระบบนะครับ Memory Seat มาให้ นอกจากนั้นนะครับตัวเบาะนั่งนะครับก็ได้เป็นแบบหนัง Art Deco นะครับพร้อมกับการตกแต่งนะครับด้วยวัสดุลายไม้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการใส่นะครับตัวไฟ Ambient Light รอบคันนะครับ64 เฉดสี ส่วนของเครื่องเสียงนะครับจะได้เป็นเครื่องเสียงของ Burmester นะครับ TD Surround Sound System ด้านหลังนะครับมีการติดตั้งนะครับม่านบังแดดมาให้นะครับทั้งซ้ายและขวา มีการติดตั้งนะครับช่องเสียบ USB นะครับมาให้5ตำแหน่ง แล้วก็มีการใส่นะครับระบบชาร์จมือถือไร้สายนะครับหรือว่า Wireless Charger นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้ามาให้นะครับ ส่วนระบบเชื่อมต่อมือถือนะครับก็รองรับทั้งการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับก็ยังมีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับมีมาให้ตามนี้เลย ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับก็จะมีสีเงิน สีขาว แล้วก็สีดำนะครับ ส่วนภายในนะครับจะได้ภายในโทนสีดำอย่างเดียวนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Mercedes-Benz ในรหัส GLE 300D นะครับรุ่น Facelift ประกอบในประเทศไทย มาพร้อมกับราคานะครับ 5,590,000 บาท ซึ่งจุดที่มีความแตกต่างหลักๆนะครับของตัว Facelift นะครับก็คือการเพิ่มสมรรถนะนะครับของตัวเครื่องยนต์ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์นะครับภายนอกภายในใหม่บางส่วน รวมถึงนะครับมีการเพิ่มออปชันนะครับระบบความปลอดภัย และก็ระบบนะครับ Infotainment ต่างๆนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Mercedes-Benz GLE ในรหัส 300D คันนี้นะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ